The matter what matters to you.
สวัสดีครับ ผมมีมนามสมมุติ และนี่คือรายการ What Do You Meme เราจะพาทุกคนไปพบกับมีม mass mass และวิธีการใช้ หรือใครไม่เข้าใจมีมไหน ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสิครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้นะฮะ ผมจะมาเล่ามีมอันนึงให้ฟัง คือต้องเกริ่นกันว่ามีมนี้เนี่ยมันไม่มีเทคในภาพเนี่ย มันก็ยังคงเป็นภาพที่ Impact มาก คือถ้าใครได้เห็นเนี่ย ก็อาจจะอุทานออกมาว่าแบบเจ็ดแค่ต้องมีหลุดขำออกมาฮะ ไม่มากก็น้อย มันคือมีมนี้ฮะ ใช่ครับ มันคือมีมคนตัดหญ้าท่ามกลางทอร์นาโดครับผม ซึ่งที่มาของมีมนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึง คือประมาณปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันมีทอร์นาโดเข้านะที่แคนาดา ทีนี้เนี่ย พี่คนนี้เนี่ยแกก็นึกครึ้มอะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็เลยตัดหญ้ามันซะเลย ซึ่งบังเอิญว่าแฟนเขาเนี่ยดันถ่ายรูปเอาไว้ได้ครับ และแน่นอน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นตำนาน ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับผม คือเราจะเขียนอะไรบางอย่างที่กำลังเป็นกระแสฮะ หรือว่าเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่นะตอนนั้นเนี่ย เอาไว้บริเวณพายุฮะ ก็คือทางด้านซ้ายบนของภาพ ก็เนี่ยเขียนไว้มั่วๆแถวนี้เลย ส่วนตัวผู้ชายเนี่ยก็จะแทนที่ด้วยอะไรบางอย่างที่อยู่นอกกระแสฮะ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นการไม่แคร์ว่าแบบเฮ้ยเทรนเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันฮะ เช่นเราอาจจะพิมพ์คำเหล่านี้เอาไว้บริเวณพายุฮะ โควิด แพกุ้ง ตลาดมหาชัย ล็อกดาวน์ แล้วก็พิมพ์บริเวณที่พี่แกกำลังตัดหญ้าอยู่ฮะว่า คนที่ไม่ใส่แมสแล้วไปบ่อน ซึ่งมันจะหมายความว่าในขณะที่คนไทยกำลังกลัวการระบาดของโควิดเนี่ย มึงก็ไม่ดูอะไรเลย เพจในไทยหรือคนทั่วไปเนี่ยก็มักจะเอาไปเล่นกันประมาณนี้ฮะ ก็จะเป็นการเล่นตามสถานการณ์ต่างๆ โดยเปลี่ยนแค่ตัวหนังสือในภาพให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆฮะ หรือถ้าใครจะโชว์เหนือหน่อยแบบเฮ้ยกูเก่ง Photoshop บ่มึงอะไรเงี้ยเราก็อาจจะตัดต่อภาพมหาภัยจากในหนังฮะหรือว่าจากอะไรบางอย่างเนี่ยเอามาไว้ด้านบนเพื่อให้มุกมันพีคมากขึ้นก็ได้เช่นภาพนี้ฮะซึ่งแน่นอนว่าตามธรรมเนียมฮะเราจะมาลองทำมีมนี้ด้วยกันครับผม เริ่มแรกเนี่ย เราลองพิมพ์กระแสดราม่าในช่วงนี้กันฮะ
ตั๋วช้าง ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ วัคซีนช้า สะพานลอยห่วย เศรษฐกิจแย่ แล้วก็คนไม่มีจะแดก
แล้วเราก็พิมพ์ตรงตัวคนตัดหญ้าตรงนี้ว่า ผมที่เก็บตัวปั่นจักรยานอยู่บ้านอย่างไม่แคร์ใคร เท่านี้ฮะเราก็จะได้มีมคนที่ไม่แคร์ใครที่สุดในโลกมาแล้วครับ ส่วนใครที่อยากลองเล่นมีมนี้เดี๋ยวผมจะลองแปะ template เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะ หรือถ้าใครแบบอยากปล่อยของก็ลองทำมาแชร์กันได้ครับผม สำหรับ week ต่อไปนะฮะ ใครอยากรู้สาระดีๆ หรือวิธีการเล่นมีมต่างๆ อย่างถูกต้องเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเพจเอาไว้ได้เลยครับ หรือใครมีมีมที่น่าสนใจสงสัยว่าเล่นยังไง หรืออยากแนะนำก็ลองคอมเมนต์ไว้สิครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ